สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันในราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมมาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่1เลยครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่1นะครับผม นี่ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้ครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมวันนี้ก็มาแบ่งปันอยู่ที่2องค์400 บาทครับผมแต่ถ้าองค์เดียวก็250 บาทครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมจ่ายเงินแค่ค่าของเท่านั้นนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข1นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข1ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข2ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข2ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข3ครับผม นี่ นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข3ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข4ครับผม ครับผมหมายเลข4ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หมายเลข5ครับผมนี่เนื้อหาแตกลายงาครับผมข้างหลังเป็นอะไรนะ เป็นพระธาตุ พระธาตุอันนี้ครับผมเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ เนี่ยกล่องเดิมเขาอยู่เนี่ยนะ เนื้ออิฐพระธาตุองค์เดิมวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับผมจังหวัด นครพนมครับผมเขามีกล่องอยู่นะอันนี้ ก็จะเนี่ยครับเป็นพระธาตุพนมครับผมในข้างหลัง นี่ก็จะเป็นหมายเลข5ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข5ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นขุนแผนพายคู่แต่นี้เป็นองค์เล็กนะครับผมนี่ เป็นองค์เล็กนะ นี่เป็นขุนแผนพายคู่ครับผม นี่ก็จะเป็นหมายเลข6ครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข6นะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นขุนแผนพายคู่องค์เล็กครับผม ราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข7ครับผมนี่ หมายเลข7อันนี้เป็นถ้ำเสือครับผม นี่เป็นหมายเลข7เป็นถ้ำเสือครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลข7ครับผมนี่ครับ ถ้ำเสือครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข8อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด หลังเตารีดครับผมนี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข8ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลข8นะครับผม นี่ครับผม หมายเลข8ครับผม ราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับผม หมายเลข9ครับผม นี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่หมายเลข9ครับผม ครับ อันนี้เป็นหมายเลข9ผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผม หมายเลข10ครับผม เป็นเหรียญพระพุทธชินราช ข้างหลังท่านอาจารย์กูลครับผม ปี2497ครับผม นี่เป็นหมายเลข10นะครับผม อันนี้2468นะครับผม ข้างหน้า ออกพ.ศ. 2468นะครับผมนี้ เป็นพระพุทธชินราชครับผม แต่ข้างหลังเป็น2467ครับผม นี่ท่านอาจารย์กูลครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นหมายเลข10ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นสมเด็จวัดเกตหมายเลข11ครับผมนี่จะเป็นหมายเลข11นะครับ ครับอันนี้จะเป็นหมายเลข11ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข12ครับผม ครับอันนี้จะเป็นหมายเลข12นะครับ นี่ครับอันนี้หมายเลข12ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จไกเซอร์ครับผมหมายเลข13ครับผม นี่ครับผมหมายเลข13ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็น พญาครุฑครับผม หลวงพ่อเสงวัดบางนาครับผมปี2522ครับผมหมายเลข14นะครับผมเป็นครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนาครับผมนี่ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมองค์นี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับหลวงพ่อเสงครับผม วัดบางนาครับผมปี2522ครับผม เป็นพญาครุฑ หลวงพ่อเสงครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็นหมายเลข14ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลข15ครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลข15นะครับผม ครับหลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข15ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลข16ครับผมนี่ หมายเลข16นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข16ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข17ครับผม นะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมวันนี้ก็มีมาแบ่งปันอยู่ที่2องค์400บาทครับผมเหมือนเดิมครับผมแต่ถ้าองค์เดียวก็250บาทครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข17นะครับผมองค์นี้ นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข17ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข18อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับผมวัดพญาตครับผม นี่เป็นหมายเลข18นะครับผมองค์นี้ นี่ครับอันนี้หมายเลข18ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหมายเลข19ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข19ครับผม ครับอันนี้เป็นหมายเลข19ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่20อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมนี่ หมายเลขที่20ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่20ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่21ครับผม อันนี้เป็นโคนสมอครับผมนี่ เป็นรายการที่21นะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่21นะครับผม ครับผมรายการที่21ครับผมราคา250บาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ